ตอนนี้ผมใส่กระหนกที่องค์พระราชินีสิริกิติ์แล้วครับ พระพันปีหลวงครับ ตอนสาวๆโน้ต ปั้นไม่สวยไม่เหมือนกล่าวขอโทษทุกคนอย่างสูงครับ จะทำเป็นเหรียญนะ แค่สี่เซนนะ ประมาณเนี้ย เนี่ยครับ ใส่กระหนกเข้าไปแล้ว
สดชื่น
เดี๋ยวจะเขียนว่า องค์สิริกิติ์ สิริกิติ์เขียนว่าสิริกิติ์ดีกว่า เป็นเหรียญ องค์พระราชินีสิริกิติ์หรือเดี๋ยวเดี๋ยว เขียนข้อความอาจเขียนองค์สิริกิติ์ หรือเขียนแค่สิริกิติ์เนี่ย เขียนสิริกิติ์เฉยๆก็คลาสสิกดีแบบว่า
ไม่
ผมที่ผมเขียนสั้นๆเพราะว่ากลัวตัวหนังสือไม่พอหรืออะไรเงี้ย ความพอดีความ พอดีอะไรเดี๋ยวดูกันครับ หรือเขียนพระพันปีหลวงนะครับ
เดี๋ยวหนูซื้อใช้แต่ซื้อเอ็มร้อยแทน
แต่เขียนคำว่าสิริกิติ์ตรงนี้จะคลาสสิกกว่านะผมว่าเนี่ยครับ อันมาจากรูปพระองค์องค์เนี้ยครับ องค์สิริกิติ์ ปั้นไม่สวยไม่เหมือนไงกล่าวขอโทษครับ เดี๋ยวมาดูกันอาจจะเขียนไฟล์ เนี่ยนะแล้วผมว่าจะทำเป็นแหวนด้วย อันนี้เป็นเหรียญก่อนเดี๋ยวต่อไปอย่ามาดูแหวนกัน โอเคครับ ผมก็บีบงานให้แบนด้วย <laughs> เลือกเลยออกมาเท้าท่านเก้าอี้เลยมาผมก็บีบให้แบนให้เข้ากับเหรียญนะองค์สิริกิติ์ ว่าจะ หรือว่าจะไม่ทำดีถ้าเกิดผมขีดมาต้นแบบออกมาก็ต้องระวังมากอะ งอนิดงอหน่อยหักเลยเพราะว่างานอะเอาไว้ทำโลหะเอาไว้หล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริด พอเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดอะบีบยังไงมันก็ไม่หักใช่ไหมแต่พอเป็นงานต้นแบบเฉยๆอะหรืองานแว็กถอดออกมา คุณก็ต้องเข้าทำพิมพ์เข้าหล่อโลหะเลยแต่เนี้ยผมไม่มีตังค์หล่อโลหะ ก็เป็นได้แค่งานต้นแบบโอ้โหโดนนิดโดนหน่อยหักเลย <laughs> โอเคครับเป็นพลาสติกเป็นเรซินพลาสติกธรรมดาแหละ โดนนิดโดนหน่อยหักเลยแต่เรซินธรรมดาพลาสติกเอาไปปิดทองคำแท้แล้วก็ใส่กรอบก็ได้อะ แต่จริงๆงานผมมันต้องเป็นไฟล์แล้วไปเข้าแว็กแล้วเข้าลงหล่อจิวเวลรี่เป็นเงินเป็นทองเลยเนี่ย ผมทำงานต้นแบบ โอเคครับสนใจไฟล์ก็ติดต่อ ไปห้อยคอได้นะครับหนูก็ไม่เก่งครับหาตังค์ใส่ฟันหาตังค์อยู่รอดครับหาตังค์ใช้หนี้ครับ แด่องค์สิริกิติ์พระพันปีหลวงครับอยู่สวนหายเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับแด่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี คุณโน้ตลพบุรีครับหรือว่าปั้นไม่สวยไงกล่าวขอโทษครับ ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวแม่ผมกล่าวขอบคุณทุกคนที่มานวด ที่ร้านป้าผมครับ ขอบคุณทุกคนที่มาซื้อน้ำร้านพี่สาวผมครับ ขอบคุณทุกคนที่มาซื้อปุ๋ย พี่ชายผมครับแต่ผม ยังไม่ได้งานเลยครับ นี่แหละปวนปวน น้ามันก็ไม่ได้งานไอ้หลานก็ปวนอย่างเนี้ย โอเคครับผมก็เล่นกับหลานไปแก้เหงาพระองค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัย มีความสุขครับอยู่กับองค์รเก้าครับเนาะก็ไม่เก่งก็จะทำให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยว เขียนองค์สิริกิติ์แล้วก็เขียนว่าสิริกิติ์แล้วก็เข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี เลยเดี๋ยว เขียนไฟล์ปวดหัวอีกต้องมาคำนวณอะไรโอเคครับ องค์สิริกิติ์สู่สวรรคาลัยครับเด็กศิลป์ก็ทำได้แค่นี้ครับโน้ตเป็นเด็กศิลป์ คนไทยอยู่ประเทศไทยก็ทำได้แค่นี้ครับพระองค์สิริกิติ์ มีความสุขสู่สวรรคาลัยบนสวรรค์ครับโน้ตก็ทำได้แค่นี้ครับเด็กศิลป์ เด็กเพาะช่างไม่เก่งห่วยที่สุด เด็กศิลป์ที่ห่วยที่สุดทั้งประเทศนะเด็กศิลป์ที่ห่วยที่สุดในประเทศครับ ไม่เพาะช่างอย่างเดียวทั้งประเทศดีกว่าโอ้ โอเคครับหยุดแล้วอยู่ส่วนห่างเก้าเหล็กข้อหอมลพบุรีแต่ ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน๊ตลพบุรีศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้ารับสอนรับงานศิลปะไม่เก่งทำให้ดีที่สุดครับอยู่ลพบุรีประเทศไทยครับหยุดแล้วองค์สิริกิติ์ สุขฝันคาไลมีความสุขครับหยุดแล้วครับ ปลอดภัยขับขี่กันปลอดภัยมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับไปแล้ว